ดูขนาดเล็บใหญ่อยู่นะ เนี่ยดูขนาดสิ แล้วก็ขนาดเกล็ดเขา เกล็ดที่ว่าอยู่ในขาเขา วันนี้พามาเดินป่าดิบครับผม เป็นป่าดิบชื้น เดี๋ยวพามาเดินดู ป่าที่มีความดิบชื้น มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 800 ถึง 900 เมตรครับผม มีสัตว์แปลกๆเยอะ มาเจอพืชนานาชนิด มะม่วงครับผมนี่ อันนี้คือมะม่วง เกิดในขี้ช้าง <laughs> ช้างมันกินมาแล้วมันก็ขี้ไว้ เต็มเลย มะม่วงป่า เริ่มเข้าสู่ป่าดงดิบแล้วครับผม ไป เริ่มทึบเต็มที ต้นไม้ก็เริ่มจะสูงชะลูดขึ้นไป ป่าเริ่มทึบแล้วครับผม ป่าเริ่มทึบเรื่อยๆ ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่ขึ้น เรื่อยๆครับผม ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับผม ดูความใหญ่อลังการ อายุน่าจะเกิน100 ปีครับผม ดูความสูงชะลูดขึ้นไป สูงขึ้นไปนู่นเลยครับผม มาดูต้นพระเจ้าห้าพระองค์ครับผม ดูความใหญ่อลังการต้นนี้ อายุน่าจะเกิน100 ปีครับผม ดูความใหญ่ โอ้โห สูงขึ้นไปนู่นเลย สูงมากครับ ทำไมถึงเรียกพระเจ้าห้าพระองค์ เดี๋ยวมาดูครับผม เดี๋ยวเดินมาดูลูก ตรงนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ก็จะเป็นปีกออกมาอย่างนี้ มาดูข้างใน ดูความสูง โอ้โห ลงมาข้างในนี่ คล้ายๆถ้ำเลยครับผม เขาจะมีลูกครับ ก็เลยเรียกว่าพระเจ้าห้าพระองค์ เดี๋ยวให้ดูลูกเขา เดี๋ยวให้ผมเจอก่อน เดี๋ยวหาให้ดูครับผม ลูก พระเจ้าห้าพระองค์ครับผม อันนี้เป็นเม็ด เม็ดก็จะมีรูห้ารู แต่อันนี้ นานแล้วก็เลยมอง ไม่ค่อยชัดครับผม ก็ไปค้นหาใน Google ได้ครับ คำว่า ต้นพระเจ้าห้าพระองค์ แล้วก็ดูเมล็ดของต้นพระเจ้าห้าพระองค์ ค้นหาดูครับผมก็จะเจอลักษณะของ เมล็ดของเขา ดูต้น โอ้โห ใหญ่อลังการมากครับผม วันนี้เดินเที่ยวป่าดิบครับผม เป็นป่าที่รกชัดมากเลย ตัวต้นไม้แต่ละต้น ไม่ต่างกับหน้าผาที่ขวางทางอยู่ ดูต้นนี้ อลังการมากครับผม วันนี้ก็เดินป่ามาเจอเต่าครับผม เป็นเต่าภูเขา ตัวใหญ่มากๆครับผม ตัวใหญ่มากเลย ดูลักษณะ ขาเขาก็จะเป็นเกล็ด แบบนี้ครับผม เป็นเกล็ดแบบนี้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาเห่า แล้วก็ลงมาดู ก็กะว่าจะช่วยเต่าตัวนี้แหละ ให้เขามีชีวิตรอดต่อไป หมามันกัดไม่เข้าหรอก แต่ว่าต้องไล่หมาไป เพื่อที่จะไม่ได้รบกวนดูตาเขา เขาจะขู่เหมือนงูเลย เสียงขู่ ดูใกล้ๆตัวใหญ่มาก ตาเขาจ้องเราอยู่ ลูกกระตาใหญ่เท่าลูกกระตาคนเลยครับตัวนี้ ใหญ่มาก แต่ดูขนาด ตัวเขา เมื่อเทียบกับฝ่ามือ ที่นี่ก็เป็นจังหวัดกาญครับผม เทียบกับขนาดมือ ใหญ่มากครับ ตัวใหญ่มาก เนี่ยใหญ่มากๆครับผม ตัวนี้ก็น้ำหนักน่าจะหลายสิบโล ดูตามขอบกระดอง ก็จะเป็นคล้ายๆใบไม้ เป็นริ้ว เป็นกลีบครับผม เป็นกลีบ เป็นกลีบสวยงามเลย อันเนี้ยดู เป็นกลีบสวยงามมาก เป็นเต่าภูเขาครับผม เต่าภูเขาเต่าใหญ่ เดี๋ยวดูกระดอง กระดองก็เป็นลายสวยงาม เทียบฝ่ามือดู ป๊าดใหญ่มากครับผม ตัวใหญ่มาก ก็จะปล่อยเขาไป ให้เขาอยู่กับธรรมชาติของเขา อันนี้ก็ภูเขาตรงนี้ก็สูงประมาณ 800 กว่าเมตรครับผม ถ้าวัดจาก GPS ของกามิน ครับผมแค่นี้ก่อนครับผมเดินทางกันต่อเดี๋ยวก็ไล่หมาก่อน เพื่อที่จะ ไม่ให้รบกวนเขาจนเกินไป หมาก็จอแจเลย จะลงมา เดี๋ยวผมก็จะไล่ไปเดี๋ยวดูเต่าอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปแล้วนะ เองก็หาอยู่หากินธรรมชาติของเองไป ให้ดูใกล้ๆหน่อย นี่สวยงามมาก ดูเกล็ดดูครีบ ดูขาเขา อันนี้คือเล็บเขาครับเล็บ นี่จับดูเล็บ ดูขนาดเล็บใหญ่อยู่นะ เนี่ยดูขนาดสิ ขนาดเล็บใหญ่มาก ดูขนาดเล็บแล้วก็ขนาดเกล็ดเขาเกล็ดที่ว่า อยู่ในขาเขา เป็นเต่าภูเขาที่ค่อนข้างแข็งแรง เดี๋ยวขอลูบกระดองเล่นหน่อย ลูบกระดองเล่นหน่อยนะ โอ้ หมาก็เห่า ดูหน้าชัดๆโอ้สวยงามครับผม ไป เดินชมไพร
เนี่ยเห็นไหม
ธรรมชาติ
มาไปจุกกันตรงสามแยกน้ำนู่น เราโยมเขามาเดินป่าด้วยนี่
เป็นป่าดิบครับผม เป็นป่าดิบชื้นที่ มีทากนิดหน่อย ถ้าเดินใกล้น้ำ เสี้ยววินาทีเดียวก็จะโดนประมาณ10ตัว แค่เสี้ยวเดียวนะ ก็เลยเลือกที่จะเดินขึ้นข้างบนหน่อยหนึ่ง อู้ต้นนี้ ปาด โอ้โหต้นพระเจ้าห้าพระองค์
โอ้มีไข่ด้วย มีไข่ด้วย
เอาดูไข่นกไหม
ไหน
นี่ไง
เนี่ย
นกอะไรนอนี่ ไข่นกครับผมไม่แน่ใจว่านกอะไร แต่ไข่สวยเนาะ
สวยสีฟ้าคราม
ปั๊บ สีฟ้าเลยสวยเลย
เออเฮ้ย เออว่ะ
สวยสวย เอ๊
เฮ้ยต้นนี้ยางใสด้วยวะ
ลูกอะไรร่วงเต็มพื้นเลย
ยางเหมือนไอ้ กาวไอ้
ดูครับผมนี่
ร้อนอะ ยางเหมือนกันเลย
ลู
ไอ้ปืนกาวอะเหมือนไอ้ที่ยิงกาวอะ
กอะไรนอนี่ใหญ่มาก
ใส
เต็มน้ำเลย
มันกินได้ไหมเนี่ยลูกอันเนี้ยเท่านั้นเนี่ย
ไม่น่าจะได้ผมว่านะถ้าได้นี้คงจะไม่เหลือเนาะ
นั่นเลยครับ แต่ว่ามันก็ไม่เห็นแล้วนะ
พี่ใหญ่ ลิงชะนีกินหมดละ ถ้ามันกินได้เนาะ โอ้เส้นทาง
ธรรมชาติแจ่มใสครับ
ธรรมชาติแจ่มใสร่มรื่นมากครับวันนี้
โอ้โห
ป่าฝน จังหวัดกาญจนบุรี
นี่ไงต้นต่ำๆแต่ไม่มีลูก
เป็นป่าดิบ น้ำตกธรรมชาติ
สวยด้วยว่ะเป็นชั้นๆเลยว่ะ
ป่าสวยงามมาก ไปลองเดินขึ้นไปดูสิ
น่าจะมาพักสักคืนนะ
ดูครับผมบรรยากาศโอ้ย บรรยากาศดีแท้ นี่ เป็นชั้นเป็นชั้นไปเลยอึ๊บ
สีขาว
มาทายคำถาม ซื้อมาสีดำ ตอนใช้สีแดง
แล้วก็ไปเป็นลิฟต์ซะเลยนี่
ถ้าไม่แดงก็ใช้ไม่ได้ ใช้เสร็จก็เป็นสีเทา
ทำเองก็ได้ไม่ต้องซื้อ
ทำเองได้
เออ
อะไรเอ่ย
ยอมยอมยอมครับไม่รู้เลย
ตอนซื้อมาสีดำ ตอนใช้สีแดง ใช้เสร็จเป็นสีเทาเฉลยนะ
ครับ
มันคือถ่าน
มันคือถ่าน โอ้
ถ่านหุงต้ม
เออ
จริงไหม ซื้อมาสีดำตอนใช้สีแดง
ครับ
ใช้เสร็จเป็นสีเทา
โอ้โห